สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ FC ทุกๆ ท่านทุกๆ คนนะคะ เพื่อนๆ ชาว YouTube ทุกๆ ท่านทุกคนนะคะ เฮ้ย ชีวิตคนเรา มือไม้ก็จะสั่นนะคะทุกคน มือเย็นหมดเลย ก่อนอื่นพี่ณีก็ขอขอบคุณ FC ทุกๆ ท่านน้องๆ ทุกๆ คนพี่ๆ ทุกคนนะคะ ที่ให้กำลังใจพี่ณี ให้คอมเมนต์มานะคะ ทุกคนเกี่ยวกับป๋าเหล่เนาะ จากน้องไอซ์นะคะ น้องไอซ์ น้องวาสนา น้องๆ ทุกคนนะคะ ที่คอมเมนต์มานะ น้องละไม น้องทุกคนที่พี่ณีเอ่ยชื่อได้ก็ดีนะคะ ที่เอ่ยชื่อไม่หมดนะคะ ทุกคนที่คอมเมนต์มาจากคลิปที่ป๋าเหล่มาง้อพี่ณีเนาะ มันก็แปลกๆ นะ อย่างที่น้องไอซ์พูด น้องวาสนาพูดมานะคะ ทุกคน มันจริงนะคะ มันจริง เหตุการณ์ที่พี่ณีไม่คาดคิด พี่ณีช็อกนะคะ ทุกคน ช็อก ช็อก ช็อกจริงๆ นะคะ แต่มันก็ดีนะคะ พี่ณีทำอะไรไม่ถูกนะคะ ทุกคน เรื่องมันมีอยู่ว่า พี่ไปเจอป๋าเหล่กับผู้หญิงนะคะ ทุกคน ที่ร้านอาหารนะคะ ทุกคน เรื่องมันมีอยู่ว่า คืนนี้นะคะ เรานัดเจอกันนะคะ ทุกคน นัดเจอกันร้านอาหาร ตอนบ่ายๆ แกจะมาหาพี่ณีนะคะ ทุกคน แล้วก็จะมานั่งพูดนั่งคุยกันก่อนที่จะไปร้านอาหารเนาะ แกจะมาพักดื่มก่อนแล้วก็คุยกัน แล้วเราก็จะไปร้านอาหารเนาะ แกบอกแกจะมาหาพี่ณีนะ ถึงบ้านพี่ณีประมาณ 4 โมงเย็นนะคะ ทุกคน ประมาณ 4 โมงเย็นของวันนี้เนาะ อันนี้ก็เป็นเวลาบ่าย 3 โมงนะคะ 3 โมงกว่าๆ นะคะ ตอนนี้นะคะทุกคน เรานัดกันเราพูดคุยกันเมื่อคืนนี้เนาะ จะคุยกันเรื่องไปเที่ยวจะเอายังไงดีนะคะทุกคนว่าเราจะไปเที่ยวกัน เดือนหน้านะคะทุกคนว่า มาดูสถานที่ว่าเราจะไปไหนกันนะคะแกจะมาให้พี่นีเลือกนะคะทุกคนว่าเราจะไปไหน แล้วก็ จะไปเล่นสกีนะคะ แล้วก็จะมาดูวันกันนะคะทุกคน พี่นีตอนแรกจะนัดกันวันอังคารนะคะวันอังคาร วันอังคารนะคะทุกคนวันอังคารที่2นะคะนัดกันนะคะทุกคน เพราะวัน พรุ่งนี้วันที่30กับวันที่31แกไม่ว่างเนาะแกบอกแกไม่ว่างแกต้องมีอะไรทำนะคะแล้วก็วันที่1ก็จะเหนื่อยนะคะ แล้วก็จะนัดกันวันที่2แต่ตอนนี้ แกเปลี่ยนนะคะแกเปลี่ยนว่าเราเจอกันวันนี้เพราะว่ามันมีอะไรจะต้องทำนะคะ พี่นีก็บอกโอเค เราเจอกันนะคะเราเจอกันเย็นนี้นะบ่ายๆแกก็จะมาหาพี่นี คุยกันเมื่อคืนนี้นะคะทุกคนเมื่อคืนแกโทรมาดึกมากแล้วนะคะทุกคน ประมาณ 3 ทุ่มฝ่านะเกือบ 4 ทุ่มนะคะพี่นีเราคุยกันนะ ก็ตกลงนะคะแกก็บอกว่าแกอาจจะมาตอนบ่ายๆของวันนี้แล้วก็ อาจจะเป็น4 โมงหรือ5 โมงนะแต่ก่อนจะถึงแกจะ เขียนมาบอกก่อนเนาะ พี่นีก็โอเคคุยกันให้มันรู้เรื่องไปว่าอะไรอะไรเนาะ เราจะเอาอย่างไงนะคะทุกคนพี่นีก็ยัง ลังเลอยู่นะคะลังเลอยู่นะคะลังเลยังจับต้นชนปลายไม่ถูกนะพี่นีไม่ได้ตอบคอมเมนต์ของใครเลยนะคะคลิปนั้นนะคะทุกคน พี่นีไม่ได้ตอบคอมเมนต์ใครเลยเพราะพี่นี อยากรอนะคะอยากรอวันที่ว่าเราคุยกับปาเลเสร็จแล้ว เราจะได้รู้นะคะว่าเราจะได้พูดให้ FC ฟังนะคะทุกคน เมื่อเช้านี่9 โมงเช้า แกเขียนเมสซจมาหาพี่นีนะคะทุกคนพี่นีกำลังนั่ง ทำคลิปกำลังลงวิดีโออยู่นะคะพี่นีก็บอกเดี๋ยวก่อนพี่นีกำลังลงวิดีโออยู่นะคะตอนเช้า พี่นีบอกเดี๋ยวพี่นีวิดีโอไปแล้วนะคะพี่นีกอกสร้างรายได้ ให้วิดีโอไปนะคะทุกคนแล้วพี่นี จะโทรกลับไปหาแก แกก็บอกว่า อย่าช้านะเพราะว่าแกรีบนะคะ พี่นีก็บอกประมาณ5 นาทีนะคะทุกคน พี่นีโทรไปหาแกหลังจากลงคลิปวิดีโอ ที่พี่นีทำเมื่อเช้านี่เนาะเสร็จพี่นีก็โทรไปหาแก แกก็บอกว่านี่ฉันขอโทษฉันไม่สบายแกพูดนะแกบอกว่าแกไม่สบายนะคะแก ไม่นอนไม่หลับทั้งคืนนะคะแกนอนไม่ได้นะ แกก็เลยเพลียนะคะแกก็เลยบอกว่า ยกเลิกทานอาหาร เย็นนี้นะคะ แกบอกว่า เราไปเจอกันวันอังคารหน้านะคะอังคารที่2นะคะ เอาอย่างนี้เนาะแกว่าอย่างนี้แกบอกแกไม่ได้หลับไม่ได้นอนจริงๆแกบอกว่าแกนอนไม่หลับ อาการของคนแก่นะ พี่นีก็ คิดอยู่แล้วเนาะคิดอยู่แล้วว่ามันไม่ปกตินะคะถ้าสมมติว่าแกนอนไม่หลับ แกนอน ตอนช่วงเช้า หลังจากเที่ยงบ่ายอะไรแกก็พักได้นะคะทุกคน คือว่าแกคง พี่นีคิดว่าแกโกหกแต่แกคงจะ นึกเรื่องโกหกไม่ได้นะเพราะว่ามันจะซ้ำกันนะคะทุกคนมันจะซ้ำแกก็เลยเอา ตรงนี้มานะคะพี่นีก็ไม่ว่าอะไรพี่นีก็ไม่ได้คิดอะไรก็บอกก็ปล่อยแก วันอังคารก็วันอังคารเจอหรือไม่เจอก็ไม่เป็นไรเพราะมันก็เป็นอย่างนี้เราก็กำลัง จิตใจลังเลอยู่นะคะทุกคนพี่นีค่ะจิตใจลังเลนะพี่นีก็ยังสั่น อันนี้เพื่อนนะคะเพื่อนสาวของพี่นีเนาะแกก็ พี่นีส่ง ไอ้ Merry Christmas ไปให้เขาแต่เขายังไม่ได้ตอบนะคะเผอิญ เขาตอบเขียนมาเขาบอก อยากจะคุยอยากเจอพี่นีจะแวะมาหาพี่นีที่บ้านเนาะแล้วเราก็ไปหาอะไรกินกันแกเขาเพื่อนขอโทษบอกว่า มันกระชั้นชิดไปถ้าเธอว่างถ้าเธอไม่ว่างก็ไม่เป็นไรคือว่าเดี๋ยวเราเจอกันเพราะว่าคริสต์มาสก็ไม่ได้เจอเดี๋ยวปีใหม่ก็จะไม่ได้เจอกันยาวนะคะ เพื่อนสาวของพี่นีที่ว่าเป็นเพื่อนฝรั่งนะคะทุกคน พี่นีก็ บอกก็ไม่ได้มีนัดกับป๋าเลย เขาเลื่อนนัดเราแล้วนะคะทุกคน ก็บอกเพื่อนบอกเดี๋ยวเราไปกินข้าวที่นอกเมืองกันไหมเพราะอยู่อากาศแบบนี้เราไปข้างนอกไปไหมชวนเพื่อนเนาะ ออกไปนอกโลซานหน่อยนึงแล้วเราก็ไปกิน ร้านอาหารกันนะคะทุกคน ข้างนอกเมืองเนาะ ก็จะไปกิน ฟองดูนะคะกินฟองดูชีสจุ่มนะคะทุกคนบอก ไปกินไอ้นั่นกันเถอะ เพราะอาหารไทยก็เบื่อแล้วก็ เปลี่ยนบรรยากาศนะคะทุกคน เพื่อนก็บอกความคิดดี ไป เดี๋ยวเธอแต่งตัวแล้วก็เดี๋ยว 11 โมงฝ่าๆฉันจะไปรับนะคะทุกคน พี่นีก็แต่งตัวนะคะทุกคนแต่งตัว เพราะความเป็นผู้หญิงเนาะเราจะแต่งตัวสวยนะคะทุกคนเพราะว่าผู้หญิงไปไหนเราชอบแต่งตัวสวยกันนะคะทุกคน มันเหมือนฝันนะ มันเหมือนฝันนะ โต๊ะที่เรา โทรจองนะคะทุกคน มันติดกันนะคะมันติดกันกับโต๊ะของปาเล่นะคะทุกคนเดินเข้าไปนั่งจะกัน หน้าไปชนกันอย่างเงี้ยนะคะทุกคน พี่แกก็ตกใจนะพี่นีก็ตกใจนะ มันเป็นไปได้ยังไงอะ พี่เข้าใจความรู้สึกของลูกชายทันทีว่าทำไมลูกสะใภ้ลูกชายที่ว่า ไปเจอป๋าเหล่นะคะทุกคนไปเจอป๋าเหล่ที่ กับผู้หญิงนะคะทุกคน เขาเป็นยังไงแต่นี่พี่นี ช็อกนะคะพี่ทุกคนพี่นีเป็นลมนะคะพี่ โต๊ะนั่งติดกันนะคะทุกคน แกก็มองหน้าพี่นีพี่นีก็มองหน้าแกนะ อันเพื่อนสาวนะ ขอโทษนะคะไม่อยากเอ่ยชื่อเพื่อนนะคะเขาก็บอกว่า เป็นอะไร พี่นีก็บอกเขาเป็นแฟนฉัน ไอ้ปาเล่มันก็บอกแม่โน แกบอกว่าพูดอะไร มัน พูดเป็นไปไม่ได้อะผู้หญิงคนนั้นนะทุกคนผู้หญิงนะคะผู้หญิงแต่งหน้าสวยนะคะทุกคน ตัวเล็กๆนะคะ ตัวเล็กๆนะคะทุกคนตัวเล็ก แต่งหน้าสวยมากนะคะทุกคนเป็น พี่นีเทียบไม่ได้เลยอะ อย่าแบบ พี่นีเทียบไม่ได้เลยอะค่ะทุกคน ผู้หญิงตัวเล็กๆนะคะ ผมยาว อายุประมาณ40 ฝ่าพี่นีคิดเนาะ นั่งโต๊ะข้างกันนะคะทุกคน เพื่อนก็เห็น ท่าผู้ชาย ตกใจนะ พี่นีก็บอกกับเพื่อนว่านี่แหละเขา แฟนฉันเขาชื่อนี่ชื่อนี่เนาะ แฟนก็มองหน้านะ ว่าพี่อะ พูดอะไรออกมาผู้หญิง ที่นั่งคู่กัน กับป๋าเหล่นะคะทุกคน มองหน้าป๋าเหล่มองหน้าพี่นีนะคะทุกคน เรานั่งโต๊ะติดกันนะคะทุกคนพี่นีบอกเพื่อนนะว่า นี่แหละไอ้รัก6 ปีของฉัน ไอ้รัก7 ปี ที่ฉันคุยให้เธอฟังเมื่อกี้ คุย เกี่ยวกับผู้ชายคนนี้ที่ฉันพูดให้เธอฟังมาตลอดนี่แหละเขาพี่นีพูดเลยนะ แกก็บอกว่าหยุดมีอะไรอย่าค่อยคุยกันอย่าพูดตรงนี้แกพูดอย่างนี้นะคะทุกคน พี่นี่น้ำตาไม่มีนะคะ แต่พี่นี่เศร้า ปกติพี่นี่เล่าเรื่อง แบบนี้น้ำตาพี่นี่จะไหลฟาก น้ำตาพี่นี่ไม่มีออกนะคะทุกคน มันเย็นมันชา มันเหมือนฝันแล้วมันเหมือนอะไรนะคะ มันสั่นเฉยๆนะคะทุกคนมันสั่น เพื่อนเขาก็ บอกนี่ ใจเย็นใจเย็นไอ้นั่นเขาก็บอกอย่าเพิ่งพูดนะไอ้เฒ่าอะ อย่าพูดอีเด็กคนนั้นก็มองหน้า ไอ้เฒ่าบอกจะเปลี่ยนร้านไหม จะเปลี่ยนไหมเรายังไม่ได้สั่ง เรายังไม่ได้สั่งนะคะเราแกอาจจะไปนั่งโป๊ะก่อนพี่นี่แป๊บเดียวนะคิด พนักงานเสิร์ฟเขาก็ เอาการ์ดเอาอะไรมาให้เขาก็ต้อนรับพี่นีเนาะ ไอ้เฒ่าบอกว่า เรายังไม่ได้สั่งเราจะเปลี่ยนร้านเรามาเจอน่าเกลียดมาก น่าเกลียดมากนะทุกคน อีสาวนั่นนะคะไม่ยอมนะมันไม่ยอมนะมันไม่ยอมเปลี่ยนร้าน มันบอกจะเปลี่ยนทำไมนะคะ พี่นีรู้ว่าเป็นคนชาติไหนแต่พี่นีจะไม่เอ่ยชาติเขานะคะทุกคน ตาโตสวย สวยนะคะเด็ก40 ฝ่านะคะคิดนะ ตัวเล็กๆนะคะทุกคน ผู้หญิงไม่ยอมเปลี่ยน พี่นีก็ไม่เปลี่ยนนะคะทุกคน แต่แกจะเปลี่ยนร้านนะแกบอกแกจะเปลี่ยนแกไม่นั่งแกไม่อยู่ พี่นีก็บอกเปลี่ยนแล้วไม่เปลี่ยนฉันก็ไปนะฉันไม่อยู่ฉันไม่นั่ง ฉันไม่นั่งนะคะ เพื่อนก็บอก เพื่อนก็งงเนาะ เพื่อนของพี่นี ก็ออกกันเนาะ ก็ออกจากร้านแล้วก็ขอโทษก็ออกจากร้านแล้วเราก็ไปนั่ง ขับรถมานั่งร้านไม่ไกลกันเพื่อนก็งงเนาะ พี่นีก็งงเนาะ พี่มีสั่นนะคะทุกคนน้ำตาไม่มีไหล กินข้าวกับเพื่อนเสร็จก็ เราก็ไม่รู้จะคุยอะไรกันเพื่อนก็เลยกลายเป็นว่าคุยนะว่าเพื่อนเขาก็เจอนะ เพื่อนเขาเข้าใจพี่นีนะเขาบอกนีใจเย็นๆนะพี่นีสั่นพี่นีจะเป็นลมนะคะทุกคน เหตุการณ์มันเป็นอย่างนี้นะคะทุกคนพี่นีเอามาพูดพี่นีขอขอบคุณ ทุกๆคนเลยนะคะทุกคนที่ คอมเมนต์มาแล้วก็ให้กำลังใจพี่นีเห็นแล้วนะคะทุกคน จบ เห็นนะคะทุกคน แกกลัวผู้หญิงคนนั้นนะคะแกไม่ได้กลัวพี่นีนะ แกกลัวว่าพี่นี จะพูดอะไรมากกว่านั้นนะคะทุกคน พี่นีออกมานะคะออกมา ถ้าพี่นีไม่ออกแกก็ต้องออกนะคะแต่อีผู้หญิงคนนั้นไม่ออกนะคะ พี่นีก็ปล่อยเขาให้เขา จัดการกันเอง พอกันทีไอ้เฒ่า ไอ้รักไอ้ หมดนะคะหมดแต่มันแค้นนะมันโกรธนะคะทุกคนพี่นีโกรธ พี่นี ปวดหัวตึ๊บเลยนะคะทุกคนอากาศมันปวด พี่นีเกือบสติแตกนะคะทุกคนเกือบบอกเพื่อนนะว่าจะ ดื่มไวน์สักแก้วนะทุกคนอยากเมานะอยากดื่มนะอยากดื่ม เพื่อนเขา เคยเห็นเวลาพี่นีดื่มเวลาพี่นีซึมเศร้าเวลาพี่นีเจ็บเวลาพี่นีร้องไห้ เพื่อนบอกเธอฉันอยากให้เธอร้องไห้ฉัน จะกอดเธอเอาไว้แต่ฉันขอว่าอย่าดื่ม เธอเลิกดื่มมาแล้ว เธออย่ากลับไปกับไอ้ผู้ชายคนนี้ฉัน ที่เธอพูดถึงมัน คิดว่ามันจะดีเลิศแค่ไหนมันก็เป็นไอ้ผู้ชายแก่ๆธรรมดาเพื่อนพูดนะ เธอดูดีฝ่ามัน แล้วเธอมีโอกาสไปดีเธอจะไปดื่มทำไมบอกฉันปวดหัวฉันงงฉันไม่รู้ ทุกคน ถ้าเกิดพี่นีไปกับคนอื่นเพื่อนคนอื่นที่เขาดื่ม นะคะ ป่านนี้พี่นีคงเมาไปแล้วเนาะคงเมาไปแล้ว แต่อาศัยว่าพี่นีไปกับเพื่อนสาวคนนี้เขา ดีใจที่พี่นีเลิก ดื่มได้นะคะทุกคนแล้วเขาอยากเจอกันกับไอ้ปาเล่ ผลสุดท้ายเขาก็ได้เจอแล้วนะคะทุกคนเจอในสภาพนี้นะ แกกลัวนะแกกลัวผู้หญิงคนนั้นแกไม่ได้กลัวพี่นีนะแกตกใจนะว่าโลกมันกลม กลมได้ยังไงที่ว่าไปเจอพี่นีว่าแล้วตาเขม็นจุ๊บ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 มาได้ หลายอาทิตย์แล้วนะคะทุกคน ตาเขม็นบางครั้งก็กระตุกแรงบางครั้งก็กระตุกเบาๆบางครั้ง วันนี้มันก็เป็นเหตุการณ์ที่ว่าให้พี่นีไปเจอนะคะไปเจอเพราะพี่นี เดินวนนะคะถามตัวเองนะคะทุกคนถาม เอายังไง เอายังไงถ้าเขารักเราเขาคงไม่ปล่อยเวลามาถึงขนาดนี้เขาคงจะทำอะไรดีกว่านี้ หรือว่าเขารักเราเขารักแบบไหน หรือว่าเราจบหรือไม่จบพี่นีก็ถามตัวเองเนาะ พี่นีก็คิดเอ๊ะไปกับเขาไม่ไปกับเขา วนนะคะวนถามตัวเองนะคะทุกคนมันหาคำตอบไม่ได้ พี่นีสั่นนะนั่งรถมาก็สั่นเพื่อนก็มาส่งที่บ้านนะคะทุกคนแล้วก็บอกอย่าคิดมาก เพื่อนบอกอย่าไปดื่มเหล้าเด็ดขาดนะห้ามดื่มนะ เธออย่าดื่มนะนี่ต้องรักตัวเอง รักตัวเองเยอะๆเธอผ่านมา จนถึงวันนี้เธอสู้มาจนถึงวันนี้เธอยืนถึงวันนี้ เธอมีวันนี้ เธออย่าเอาวันนี้ของเธอไปเจ็บปวดไปโยนให้ไอ้ผู้ชายคนนั้นเพราะว่าเพื่อนเขาก็เจ็บ นะคะเขาก็เพิ่งจะเจ็บกับผู้ชายนะ เขาเพิ่งจะเจ็บหมาดๆนะพี่นีก็จะเจอกันประจำนะคะ แต่วัน นี้ถ้าไม่ได้เพื่อน โทรมาแล้วพาออกไป ไอ้เลมันก็จะต้องโกหกพี่นีนะอยู่เช้าค่ำนะคะ ถึงลูกมาบอกเอารูปมาให้ดู อะไรเราลืมนะคะเราลืม เดี๋ยวเขามาง้อเราก็ดีอีกแต่ เราจะดีท่าไหนนะคะ แกก็จะมาในลักษณะนี้เนาะ ตอนนี้เราเห็นละ แต่ภาพที่ลูกเห็นถ่ายมาให้กับผู้หญิงมีอายุแต่พี่นีไปเห็นวันนี้ ผู้หญิงเด็กนะคะ40 กว่าสวย แต่งเนื้อแต่งตัวราคาแพงนะคะผู้หญิงคนนี้นะคะแค่ขนตาเขาเราก็รู้นะกันเครื่องสำอางที่เขาแต่งเสื้อผ้าที่เขาแต่งนะทุกคน ผู้หญิงแพงนะคะ มันไม่ใช่ผู้หญิงแบบ พี่ณีก็จบคลิปนี้นะคะทุกคน พี่ณีสั่นนะคะ พี่ณีเอามาพูดเพราะว่าถ้าเกิดพี่ณีรอ พี่ณีจะพูดไม่ออกนะคะทุกคน สวัสดีค่ะ